ครับวันนี้แม่ขันไม่ได้ใส่บาตรด้วยตัวเองแต่แม่ควาน ไปซื้อ ที่ร้านค้าเนาะ ช่วย ไปซื้อของมาใส่บาตรด้วยนะครับ
ไขมัน
โอ้
เอาไปไว้ก่อนสั้นเดี๋ยวเขาบาด
ได้มันก่อนแล้วนี่โอ้ยคุณแม่ทำบุญด้วยขอบคุณค่ะ
จ้า
ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเด้อคุณแม่เด้อเอออยู่ดีมีแห้งเด้อลูกหลานเด้อให้เรียนหนังสือเก่งๆใส่มือให้เลยเออ มา สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ ช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยนะครับ วันนี้ ได้จังหวะมาลงรถพอดีเลยมีพระมาบิณฑบาตข้าวสารอาหารแห้งนะครับนี่แม่ควานก็ไปใส่บาตรด้วยนะครับ แล้วก็ ช่วงเช้านะครับใส่โบสี สวยสีชมพูสวยงามมากเลย กราบพระหน่อยลูก กราบพระขอพร โชคให้มันร่ำไม่รวยเด้อ ให้แคล้วคลาดปลอดภัย ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ครับวันนี้แม่ขันไม่ได้ใส่บาตรด้วยตัวเองแต่แม่ควาน ไปซื้อ ที่ร้านค้าเนาะ ช่วย ไปซื้อของมาใส่บาตรด้วยนะครับ ขอให้มีความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ทำมาค้าขึ้นร่ำร่ำรวย ขอให้แม่ขันได้สมหวัง ได้มีลูกมีเต้า ได้ให้โชคให้มา โชคลาภมากมายค้าขายก้าวหน้าเงินทองไหลมาขอให้สุขภาพได้สมบูรณ์ด้วย ช่วงเช้าคุณแม่ก็ทำบุญ กับ พระสงฆ์องค์ข้าเจ้า
แม่เพิ่นให้มัน
โอ้
เอาไปไว้ก่อนสั้นเดี๋ยวเขาวัด
ได้มันก่อนแล้วนี่โอ้ยคุณแม่ทำบุญด้วยขอบคุณค่ะ
จ้า
ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเด้อคุณแม่เด้อ อืม ขอให้โชคดีโชคหมานนะครับ กับช่วงเช้าแม่ขันลงรถมาก็ได้เลยโอ้ยสาวสวย สาวโบสีชมพู นี่อือหือ แอบแบลครับแอบแบลสุดๆเลย ครับสุดยอดมากเลย จะ on tour ในหมู่บ้านละ
ลูกหลานรอดซากเด้อพ่อเด้อ
นะครับ เดิน on tour ในหมู่บ้านต่อ ตอนนี้ควานหลายยังไม่ได้ไปเอารถนะฮะ ขอโชคขอหมาน ขอโชคขอลาภขอโชคขอชัย โอ้ร้านหมูสด ครับ จ้าคุณพ่อก่อนโอ้โห โอ้โหมาแต่เช้าเลย เฮ็ดบุญมาลอยบาทก็กลับขึ้นไปลอยล้านพุ่นเด้อพ่อเด้อโชคหมานร่ำรวย ให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา ให้เฮงๆรวยๆปังๆตลอดปี ให้ดวงดีตลอดไปนะครับ
แนวขายของอยู่
มีหลายอย่างหลายแนวเด้พ่อ
เออนางกวักนางเว้นไว้
สาวโบแดงสาวโบสีชมพูครับวันนี้ เข้ามาในหมู่บ้านนะครับคุณแม่ก็มา ป้อนข้าวป้อนกล้วย วันนี้สวยงามมากครับ หมานๆเด้อโบแดงโบ สีชมพู นี่โบรักสีชมพูครับวันนี้ เต็มสเต็ปเลยวันนี้ สาวสวยของเรา โอ้โหคุณแม่ให้กินหมดกองเลยบอกคุณแม่ ปาดแม่ขัน เจ้าคือพ่อโอ้ยหมดละลูกละ <laughs> เออทุกทีไม่ค่อยกินนะเออวันนี้นี่กินดีมากๆเลยโอ้ สาวโบสีชมพูนี่อื้อหือหวานแหววซะเหลือเกินแอบแบวมากๆเลยวันนี้ สวยสุดสะดุดตามาก ไปเดินทัวร์ต่อครับ นี่ครับเข้าในหมู่บ้านนี่โอ้ยเห็นต้นหมากไม่ได้เลยแม่ขัน ของโปรด ถือกินตลอดนะครับตลอดทางเลย ของโปรดของชอบ ของแม่ขันเลยแหละ ไหนคุณแม่เรียกอะไร
แล้วเราก็ได้ถ่ายรูปมามา
อ๋อ คุณแม่จะทำบุญด้วย คุณแม่ให้ของกินด้วย โอ้ ขอให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเด้อคุณแม่เด้อ ให้ถูกหวยถูกลอตเตอรี่ให้สมความมุ่งมั่นปรารถนา อืม เฮ็ดบุญ
เอาว่าขายแล้วหวยญาตินะ
<laughs> คุณแม่กลัว คุณแม่กลัว เฮ็ดบุญน้ำสร้างก็ได้เด้อเจ๊ ตังใส่มือให้สร้างเลยก็ได้ครับ
เอาเอาแต่ใส่มือว่ะ
แม่นครับผม ให้เลยลูกหลานให้เลยให้เลยเข้าไปเลยครับให้เข้าไปเลยบ่เป็นหยังครับ นี่ โอ้โชคดีโชคหมานมันหมานร่ำร่ำไปรวยเด้อ อื้อหือ ก็ให้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงเรียนหนังสือเก่งๆเด้อลูกหลานเด้อให้ได้เป็นเจ้าคนนายคนให้ทำมาค้าขึ้นร่ำร่ำรวยๆ
โอ้ยมาหายป่านที่หอดแล้วนะ
อืม
ยังถ่ายรูปอยู่นี่
<laughs>
อยากถ่ายอยู่แต่หันญาตินะ ไปได้กันเนี่ย อีปังมาถ่ายรูปกับช้าง
เดี๋ยวใจเย็นๆคุณแม่เอาคะแนนให้ก่อน ขอบคุณหลายๆครับผมส่งหมาลำเรื่อยเด้อคุณแม่เด้ออุ้ยดูครับ
ให้ร่ำให้รวยด้วย
นี่มีขนมให้ด้วย คุณแม่ใจดีมากๆ ขอให้โชคให้หมานลำล่ำรวยๆเด้อทำอะไรก็ให้เป็นเรื่องกล้วยๆเด้อคุณแม่เด้อ ขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจดีมากๆเลย โชคลาภมากมายค้าขายก้าวหน้าเงินทองไหลมาให้สุขภาพสมบูรณ์นะครับ โอ้โห ให้ทั้งช้างให้ทั้งควานด้วย โอ้โหสุดยอดมากๆเลย อืม <laughs> ไปเข้าไปโลดอืม
เออเออมานี่เลย ยังอยากถ่ายน้ำมูอยู่
นี่ครับ โอ้โห ช่วงเช้าก็มาเซลฟี่กันนะครับ ขอโชค ขอลาภขอโชค ขอพร ขอพรด้วย
มาแล้วนะน้องแล้วคนแล้วนะ มาพี่มาพี่
ครับ ความน่ารักของแม่ขันเงินนะครับ ไปตรงไหนมีแต่คนชอบ มีแต่คนรักครับผม เพราะว่าน้องเขาใจดีครับผม นี่น้องหมา น้องหมา <laughs> ไล่หมา ไล่หมา
มาแม่มาแม่นั่นละมาแม่แบ็คแบ็คแบ็ค
ไปเลยเจ้าแบ็ค นี่ เจ้าแบ็ค เจ้าดำ จ้าช่วยๆก่อนลูกละ เห็นงามๆเห็นงามๆเห็นงามๆขาด้วยขาด้วยขาย่อสวยๆหน่อย ย่อสวยๆหน่อย <laughs> อืม
น่ารักมากเลย
ครับ ใหญ่บ่ทอปลาคอดิ อืมปลาคอตัวใหญ่กว่าถือหะมานี่อุ้ยปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่พุ่นนะ อันนี้สร้างคือตัวนี้น้อยนี่ <laughs> ไปแล้วครับ เดี๋ยวเราจะเดินหน้ากันต่อนะฮะ ออนทัวร์ในหมู่บ้านต่อครับ เอากล้วยมาอีกแล้วกล้วยมาอีกแล้วโอ้ยรอก่อนรอก่อนไม่ขันเงิน รอแป๊บหนึ่งรอแป๊บหนึ่ง โอ้มาแล้วมาแล้วกล้วยของเรา โน่นโน่นครับเด็กๆเอากล้วยมาให้ครับอือหือ อิ่มแป้แน่เลยวันนี้ สาวสวยของเราต้องอิ่มแน่นอนเลย มาแล้ว เอฟ ซี ตัวน้อยเอากล้วยมาให้แม่ขันเงินนะครับ เอออยู่ดีมีแห้งเด้อลูกหลาเด้อให้เรียนหนังสือเก่งๆ ใส่มือให้เลยเออ <laughs> นั่นแหละ <coughs> ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยเด้อ ขออีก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 แล้ว
จ้าจ้า
กินไม่หวาดไม่ไหวแล้วแม่ขันวันนี้ ชอบมาก ไม่กลัวเลยเด็กๆก็ชอบแม่ขันถูกใจครับนี่มีจับด้วยมีจับด้วย ก็ฝากช่องเอาไว้ด้วยนะครับฝากช่องพังขันเงินพลายมงคลน้อยของเราไว้ด้วยนะครับ ฝากเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งไว้เพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับผม